เสียงเพลง เสียงดนตรี ห้า ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับการใช้งานและการตั้งค่ามาดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง การนำเข้าเพลง ง่ายๆครับเรามาดูกันเลยครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเรามีงานนะครับ เราต้องการที่จะใส่เพลงประกอบนะครับ เราก็เข้าไปที่ Audio นี้จิ้มไปเลยครับ จากนั้นก็มาเข้ามาดูที่หมวดเพลงครับ ก็จะมีเพลงต่างๆ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วบ้างนะครับ เราเข้าไปที่ร้านค้า KineMaster นะครับ KineMaster Asset จิ้มไปเลยครับ ปึ้งในหมวดเพลงนี้ก็จะมีเพลงหมวดต่างๆครับ แบ่งแยกเป็นประเภทครับ Acoustic เด็ก Soundtrack นะครับ นี่เราก็จะมาดูที่ผมชอบ อาร์ แอนด์ บี Soul นะครับ จิ้มไปเลยครับแล้วเราก็เลือกฟังเพลงผมชอบอันนี้ปุ๊บ ผมก็กดติดตั้งดาวน์โหลดครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเรากดปิดนะครับ เสียงเพลงที่เราดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ใน Asset ของเรานะครับ ก็อันนี้เมื่อกี้นี้เรียงตามลำดับอักษรนะเพลง เราต้องการใช้แล้วก็กดไปที่เพลง แล้วกดไปที่บวกนะครับ เห็นไหมครับ เสียงเพลงหรือเสียงดนตรีก็จะเข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สอง เราจะมาตั้งค่าเสียงเพลงกันครับ ต้องการให้เบาหรือดังนะครับ เราก็สามารถทำได้ โดยจิ้มไปที่ไฟล์เพลงให้ขึ้นแถบสีเหลืองครับ เข้าไปที่ปุ่มลำโพงตรงนี้ครับ ปรับความดังความเบาได้ครับ ขึ้นก็ดังลงก็เบานะครับ นี้ให้อยู่ที่ปกตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไปเปิดตรงนี้ครับ เสียงอัตโนมัติก็จะทำให้เสียงเพลงดังขึ้นครับ นี่เราปิดนะครับอ่าอันนี้ง่ายๆครับ ปรับความดังความเบาครับ เป็นการปรับทั้งคลิปเลยนะครับ ให้ดังทั้งคลิปหรือว่าเบาทั้งคลิปนะครับ ก็ติ๊กถูก ข้อที่สาม เราสามารถควบคุมความดังความเบาของเสียงเพลงเสียงดนตรีได้อย่างอิสระนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันการควบคุมเสียงอย่างอิสระครับ ก็จิ้มไปที่แถบเพลงให้ขึ้นแถบสีเหลืองครับ จากนั้นมาดูที่ตรงนี้ครับ ฟังก์ชันตรงนี้ยึกยึกยึกนะครับ การควบคุมเสียงเพลงอย่างอิสระ จิ้มเข้าไปเลยครับ ปึ้ง อ่า เราสามารถกำหนดจุดได้นะครับ ว่าจุดนี้ให้จะให้เสียงเพลงดังหรือว่าเสียงเบาครับ จุดแรกตอนต้นคลิปนะครับ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พออ่าเห็นไหมครับ จุดตรงเส้นไทม์ไลน์กับจุดอื่นเห็นไหมครับ จะมีเส้นสายสีขาวๆตรงนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงได้ครับ จุดนี้เราต้องการให้เบานะครับ พูดเบา จุดนี้ก็เบานะครับ การไล่ระดับมันเขาจะมีการไล่ระดับนะครับ จากเบาเนี่ยเขาจะค่อยๆขึ้น ถ้าเกิดเราจุดต่อไปเป็นเสียงดังเขาเขาเขาก็จะค่อยๆไล่ขึ้นไปเป็นเสียงดังครับ ถ้าเกิดจุดต่อไปเป็นเสียงเบาเขาก็จะค่อยๆไล่ไปเบานะครับ เหมือนว่าให้มัน smooth นะครับ นี่เราก็ตั้งไว้เบาครับ พอตอนจบคลิปก็ให้เสียงดังขึ้นครับ เป็นแบบนี้ คลิกถูกลองดูลองฟังดูนะครับ
สามความลับ
เสียงจะเบานะครับ
วิธีการทำงานให้เวลาเหลือเยอะ
ท้ายคลิปดัง
ข้อที่หนึ่ง
แบบนี้ครับ นี่คือการตั้งค่าเสียงอย่างอิสระครับ คือจุดไหนๆก็สามารถตั้งให้เบาหรือว่าดังได้ครับต่อไปเป็นการแก้ไข สมมติว่าเราจะแก้ไขจุดจุดหนึ่งที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ จิ้มไปที่คลิปให้ขึ้นแถบสีเหลือง ไปที่ปุ่มตั้งค่าอิสระนะครับ เห็นลูกศรนี้ไหมครับ เราสามารถไปย้อนกลับไปได้ครับ ณ จุดที่เรามาร์กไว้นะครับ จุดแดงๆนี้ จุดต่อจุดเลย จุดต่อจุด กลับไปกลับมาครับ ว่าต้องการให้จุดนั้นนะดังขึ้นหรือว่าเบาลงครับ อันนี้เราต้องการให้สมมติเอาดังขึ้น อ่า แค่นี้ครับ เราก็สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับ ข้อที่สี่ ในกรณีที่คลิปของเราเนี่ยมีความยาวมากครับ แต่เพลงที่เราใส่เนี่ยมันสั้นครับ ไม่สุดโครงการของเรา เราสามารถแก้ไขได้ครับ ถ้าเกิดเราจะใช้เพลงเดิม เล่นไปสุดโครงการเนี่ย ก็เข้าไปที่ฟังก์ชันวนลูปนะครับ ก็จิ้มไปที่แถบเพลงครับ ให้ขึ้นแถบสีเหลือง จากนั้นเราก็เลื่อนมานะครับ จะมีคำสั่งคำว่าเล่นวนนะครับ กดเปิดอีกคำสั่งหนึ่งครับ เล่นวนไปจนสุดโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอันนี้ก่อนครับ เห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่สุดโปรเจกต์นะครับ เล่นวน เรากดไปจนสุดโปรเจกต์ ปึ้ง อ่า เสียงเพลงก็จะต่อไปจนจบคลิปวิดีโอของเรา แต่ฟังก์ชันการเล่นวนนี้มีข้อจำกัดคือ เพลงในส่วนที่เล่นวนเนี่ย ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันควบคุมอย่างอิสระได้นะครับ คือมันจะเสียงดังคงที่ไปจนสุดโปรเจกต์เลยนะครับ โดยอ้างอิงจากจุดสุดท้ายของเพลงต้นฉบับนะครับ รู้ได้อย่างไรครับ ก็ปึ้งจิ้มเข้าไปที่เพลงนะครับ แล้วก็ไปการที่ฟังก์ชันการควบคุมอิสระตรงนี้ครับ ปึ้ง แล้วกดไปที่ ไล่ไปนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เพลงเดิมจะยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก วินาทีนะครับ จุดสุดท้าย จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ลองฟังดูก็ได้ ปึ๊บ มันจะดังไปนะครับ ติ๊กถูก
Motivation ให้เชื่อ Habit ถ้าคุณอยากจะทำ
อ่า มันดังไปนะครับ เรากลับไปแก้ไขใหม่ ให้จุดสุดท้ายเนี่ย มันเบา เสียงเพลงเบา ก็จิ้มไปที่การควบคุมฟังก์ชันครับ แล้วก็ลูกศรนี้นะครับ ไปยังจุดสุดท้ายของเพลงต้นฉบับนะครับ เบาลงเลย ให้เหลือสักประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ติ๊กถูก ลองฟังดูนะครับ
Motivation ให้เชื่อ Habit ถ้าคุณอยากจะทำคุณก็ทำ คุณ
อ่า จะเห็นว่าเสียงเพลงเนี่ยมีความเบาลงตามจุดสุดท้ายที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ จุดสุดท้ายของเพลงต้นฉบับนะครับ ในส่วนของเพลงที่วนลูปนี้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปตั้งค่านี่ให้มันดังครับ เพลงก็จะไม่ดัง เพราะว่าความดังเนี่ยได้ถูกฟิกไว้แล้วนะครับ ณ จุดสุดท้ายของเพลงต้นฉบับนะครับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ อ่า ลองขึ้นปรับ เราลองฟังดูนะครับ
เร็จ สามข้อที่ได้กล่าวมา คุณต้องทำมัน
อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะแบบไม่ดังเวอร์วังอลังการ ก็ดังเท่าจุดสุดท้ายที่เราได้ตั้งค่าไว้นั่นเองครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดของการที่เราใช้เพลงวนลูปนะครับ ก็นำไปพิจารณานะครับ ข้อที่ห้า ในกรณีที่เราต้องการที่จะตั้งค่าทุกๆจุดนะครับ ตลอดคลิปของเรานะครับ การเล่นวนลูปไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่าการวนลูปนั้น ส่วนที่วนลูปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตั้งค่าเสียงได้อย่างอิสระนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการครับ เราก็กดลบไปก่อนปุ๊บนำเข้าเพลงใหม่นะครับปุ๊บอ๋อวิธีการก็คือ copy เพลงนะครับ กดที่จุดสามจุด copy เพลงนะครับ กดที่จุดสามจุดนี้ทำการคัดลอกแล้วก็เลื่อนเพลงนะครับ ไปต่อณยังปลายคลิปนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ขี้เกียจเลื่อนครับ แล้วก็เลื่อนแบบนี้ง่ายกว่าครับอ่าแล้วก็ไปนำเข้าเพลงนะครับ มาทำการอ่าง่ายกว่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนเพลงกันนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยมาตั้งค่าเพลงนะครับ ตั้งค่าเพลงอย่างอิสระว่าจุดนี้เบาหรือดังครับ ดังหรือเบา ทำวิธีการแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะตั้งค่าเพลงครับณจุดที่เราต้องการให้ดังก็ได้เบาก็ได้ ได้อย่างอิสระนะครับก็ ง่ายกว่าครับ และนี่คือการใช้งานเสียงเพลง และการตั้งค่าเพลงนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ